เฮ้อตื่นตื่นตื่นก็ได้ตื่นก็ได้ โอเคเอาแล้วครับขอต้อนรับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกับ นั่นแหละเหมือนเดิม Potion Craft นะครับโอเคจัดไปเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรทำบ้างโหไม่ได้เข้านานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน มีอะไรบ้างเนี่ยโอเคมาเก็บเพื่อนก่อนโห นี่ขึ้นอย่างเยอะ โอเคมาดูกันซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อบ้าง นะฮะโอเคเอาอะไรก่อนอื่นในอย่างที่เก็บมาแล้วแบบเยอะมากๆเลยอยากผสมมาดิ เอ่อวันนี้ผมจะลองไปข้างล่างแล้วกัน นะครับไม่ได้นานคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ยลืมไปหมดแล้วเล่นยังไง โอเคนะครับเริ่มจากการตำนะครับตำที่ดี คือตำ แหลกๆให้มันไม่ต้องได้อะไรเลย โอเคไม่เอาเอาดีๆละโอเคใส่ไป แหมมันต้องมีอย่างนี้สินะ จัดไปนะครับเรื่อยๆ ข้างล่างเหมือนว่า มันจะคือ คือจะมัน คือยาอะไร เฮ้ยมีสองเส้น สองเส้นแสดงว่ามันต้องมีแล้วแหละใช่ไหมล่ะ สักอันสวยครับ เฮ้ยมันได้แค่เวลเดียวเองอะขออีกสักเวลด้วยไหม อ่ามีอะไรที่มันเบี่ยงลงด้วยบ้าง โหไม่มีเลย เดี๋ยวอันนี้มันดึงขึ้นใช่ไหม แสดงว่าเราทำยังไงก็ได้ให้มันได้ตรงที่สุด อย่างเช่น นี้ ชึบแล้วก็ให้มันร่วงมาแถวๆตรงยังเนี่ยเนี่ยน่าจะตรงแล้วดูจากสายตา กระยะแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลสามเวลสามเวลสามเย้ ไปไป บีบเลย นี่คือยา โอ้น้ำยาชนิดแข็งแกร่งอย่างนั้นนะ จัดไปบันทึกสูตร เสร็จสิ้นเลย นะครับแล้วก็ ข้างล่างนี่เหมือนมันโยงไปอีกนะ น่าสนใจฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะสามารถทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมก็คือ ปรุงจากที่ต่อไว้นะครับแล้วก็ นี่มันก็จะวาร์ปมาตรงนี้เลย แล้วเราก็จะไปข้างล่างต่อ จีเนียสจัดจัด จัดไป ไปไหนต่อไป ซ้ายแล้วกัน ปลดก่อนโอ้ยเหนื่อยเท่ ปลดไป วีได้มาหกสิบ แล้วก็ เอ่ออันไหนต่อดี ลงล่างดีกว่าไหม เพราะว่าเส้นปะมันอยู่ข้างล่างอะดิ นะครับจัดไป บดไป นี่มันอยู่ฝั่งนี้เห็นปะเป็นเส้นมาเลย ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ใช่ไหมล่ะมันต้องมีแหละ โธ่ มันไงล่ะ ขอเวล สามได้ไหม เฮ้ยขอสามได้ไหมล่ะ อยากได้อะไรที่มันไม่เปลืองมากอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบ อืม สองอันนี้น่าจะหาง่ายสุด ซึ่งอ่ะอย่างน้อยขอสองแล้วกัน เบี่ยงมาได้ไหมเออโอเคสองก็สอง เฮ้ยทำไมยังเป็นยานี่อยู่อ่ะ เฮ้ยนี่ผมไม่รู้เลยผมผมเพิ่งเคยเล่นงั้นแสดงว่า เราผสมกันได้ไหม ว้าว เชี่ยนี่มันคือ ยาชนิดแรงของความแข็งแกร่งและศิลา โอ้ my god ถ้าอย่างนี้มันจะได้สองบัฟแม่ทุกคนผมผมไม่รู้เลย นี่บะฮูเด้อบะฮูเด้อ โอเค อ่าฝั่งซ้ายก็มีขีดหนึ่งเหมือนกันโอ้โหแม่งมีแต่อะไรที่น่าไปทั้งนั้นเลย ก้านหนามก็ก้านหนามไม่เถียง เฮ้ย เจออีกอัน คืออะไรกัน อ่ายาขึ้นขึ้นขึ้นมีขึ้นไหมมีขึ้นไหม มีขึ้นว่ะ แต่มันไม่ได้เวลสามมาดิ เสียใจนะเสียใจ เสียใจเลย เสียใจแต่ไม่เสียดาย นี่อะไรวะเฮ้ยหย่อนไปแล้วลืมตามเพิ่ม เพราะมันโอ้เออกดผิด โอเคได้อยู่ ไปไปไป ต้องได้เวลสามไอ อยากได้วะแต่ไม่ไหววะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเปลืองยาเกินไปมันคือ โอ้ ยาแสงสว่าง ไม่กอด จัดมา โอเคได้มาสองยา นะครับแล้วดูเหมือนว่า หนทางอีกยาวไกล ผมจะเอาอีกอันสุดท้ายแล้วกัน นั่นคือฝั่งนี้เส้นป่าฝั่งนี้นะครับ โอเคมาลองกันอันสุดท้ายแล้วไปขายของต่อแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วาร์ปเชื่อผมกูมันวาร์ปแล้วมันแบบ ไปที่ไหนก็ไม่รู้อะดิ งั้นผมจะตามต่อแล้วกันนะ นี่ครับตามที่ดี คือตามไทย หิวหิวแหละดูออก แต่อันนี้มันมันเคลื่อนเคลื่อนลงเหรอ งั้นผมจะเปิดแมปแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ใส่มา ประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็อย่างนี้ตรงปะตรงปะตรงปะ โอเคตรงแหละ ต้องตรงแหละจังหวะนี้ ฮึบฮึบฮึบสวย โอ้มันคือน้ำยาอะไรกัน Thunder ว่ะ กินแล้วเป็นเทพเจ้าทอปะเนี่ย What the fuck เสร็จสิ้นโอเคนะครับไม่แปลกนะครับนี่มันคือ โลกของ เอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า โอเคมาดูคนขายกันบ้าง ดูซิว่าเขาต้องการอะไร นะครับโอเคนะครับคนคนนี้เขาบอกว่าข้าต้องการน้ำยาที่จะช่วยข้าเผาโรงนาของเพื่อนบ้านจนราบข้าทนไม่ไหวแล้วที่เห็นใคร มั่งคั่งไปกว่าข้านานี้ ไปเลยไปเลยมาขายอะไรนี้จะเผาหน้าบ้าบอจริงเชียว นะครับคนต่อมาเลเชมซีนะครับข้าจุดเตาไม่ได้เพราะทำหินเหล็กไฟหายไปนะครับพี่โป่งเปล่าทำพี่โป่งหายอ่ะ <laughs> มีสิ่งใดที่ข้าจะใช้จุดไฟแทนได้บ้าง อืม มันมันมัน มันจะเป็นต้องไฟไหม ถ้าผมให้นี่มันแสงสว่างมันก็ไม่เข้าข่ายปะล่ะ ผมก็ควรเอาไฟให้เขาแหละดีละ จัดไป เจ๊ไฟไหมเจ๊ เจ๊ผมขอต่อรองเลยเจ๊ เจ๊จะ ลดให้ผมกี่บาทดิเจ๊ขอ ขอแพงๆเออขอบคุณมากครับเจ๊สิบแปดบาทเจ๊คนมันต้องต้องกินต้องใช้นะเจ๊ โอเคนี่ครับคนขายสมุนไพรอีกแล้ว เอ่อโห อันนี้อะไรเนี่ย วนอย่างกับ roller coaster เอ่อตังก็ไม่ค่อยจะมีแต่ตังก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรซื้อซื้อมาก่อนแล้วกัน นะครับรวยรวย รวยก็เชี่ยแล้วนะครับตังจะหมดแล้วเนี่ย จัดไป ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหลดมาเก้าสิบบาทอาริกาโตโกเซมัสไป หมดธุระแล้วครับเจ๊ไปได้เลยเจ๊เจอกัน โอ้เจ๊คนมาใส่ชุดอันนี้มาด้วย นี่ครับเหมือนจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนละใช้เลยคนละใช้เสียลิพาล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 ันหมดแล้ว นะครับท่านมีน้ำยารักษาใช่หรือไม่ข้าต้องการขวดหนึ่งนะครับแค่มีเผื่อเอาไว้ยามจำเป็น ในการขายน้ำยาให้วางมันลงบนตาชั่ง กูจะหันทำไมเนี่ย หยอกหยอก จัดไป มันชินเลยนะ เออ สิบบาทโหดมาก โอ้ไอหนุ่มนี่นะครับข้าต้องการยาพิษมาใช้ทำงานท่านปรุงให้ข้าได้ไหม ทำงานเหรอทำงานอะไรอ่ะ รอบที่แล้วก็มีอะไรยาเบื่อหนูหมูอย่างเงี้ยเหรอ เอามาทำอะไรอ่ะ สามเจ็ดบาทเอง คนดีปะเนี่ยดูเสื้อผ้าและทรงๆเป็นตีป่ะเปล่า เออเดี๋ยวขายให้ไม่ดีอีกนี่เห็นป่ะได้บวกหนึ่งด้วยความได้ความเชื่อใจมานะครับ เข้าทางการยารักษาโอเคลุง ลุง ลุงมาแบบไม่มีปีไม่มีคุยอย่างนี้ เอาแล้วกดอะไรเนี่ยโอเคลืมไปหมดละโอ้ยโลกโอเคมา ลุงโอเคผมขอต่อราคากับลุงนิดนึงนะ อึ๊บอึ๊บนี่เห็นว่าเรากดหมดเลยเป็นไงล่ะไอเซียเนี่ย เฮ้ยทุกคนลูกค้าหมด เย้ นี่ครับแล้วก็ พอดีผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีอันนี้ด้วย นี่ครับภารกิจอยู่ข้างล่างนี่ นะครับอันนี้ก็คือชั้นล่างที่ผมไม่ได้เปิดมาดู นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับบทที่หนึ่งเสร็จสิ้นนะครับทำได้ดีมากท่านผ่านแล้วนะครับแล้วก็จะมีผู้มาเยือนใหม่ๆนะครับพร้อมกับคำสั่งซื้อใหม่ๆนะครับแล้วก็น้ำยาใหม่ๆอีกมากมายพร้อมถึงไอเทมที่จะมีมาขายด้วยนะครับทำเป้าหมายของนักปรุงยาให้สำเร็จนะครับเพื่อปลดล็อกศักยภาพนะครับแล้วก็ปลดล็อกอุปกรณ์ในห้องนี้ โอเคนะครับโอ้โหแล้วน้ำยา what น้ำยาระเบิด โอ้ยเอาไปบึ้มบ้านใครเนี่ยใจเย็นนะพี่ชาย โอเคเอาละแล้วน้ำยาระเบิดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เออโอเคในเมื่อลูกค้าหมดใช่ไหม สมุนไพรผมยังเหลือเยอะอยู่ นะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดแมปนะ <laughs> ก็คือการอัพเวลนะไม่ได้อัพสักที โอเคเอาละ อัพต่อรองแล้วกันแล้วก็อัพค่าใช้จ่ายมาเลยสองอันจะได้ขายแพงๆหน่อย นะครับคนมันต้องกินต้องใช้นะ พวกคนคิดดูดิแล้วน้ำยาระเบิดมันจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอ้ my god กล้วยทอดสองถุง เอ่อ อยากไปไกลๆว่ะแต่ว่ามัน ไปฝั่งไหนดีทุกคนจริงๆเนี่ยคลิปนี้นะครับอัดประมาณอีกเกือบชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็คือหายาแล้วก็เปิดแมปไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีคอมเมนต์หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยผมจะเอาคลิปหลังจากหนึ่งชั่วโมงมาลงต่อไปเลยนะครับแล้วยังไงค่อยเจอกันโอกาสหน้านะครับแล้วเจอกัน